เพื่อนเราไปมาเพื่อนเราไปคนนึง
กระสุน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 นี้
ลงไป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 ลง
กระสุน
แต่ตั้นหล่นไอ้ตั้นหล่นไอ้ตั้นหล่น
กระสุน มาหน่อยมาหน่อยมาบ้าน
แกมาล็อกมาเวน
ไม่เราแย่จัดไม่เราแย่จัดไปช่วยหน่อยไปดิ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว
ชิวชิวชิว
ตายเยอะที่กะ
ชิวชิวชิว
ตายไอ้ไม่เราตายตรงพื้นหญ้านี่พื้นหญ้า
ชิวชิวนี่อ่ะ ชิวนี่อ่ะ
จริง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 ไม่เราตายมันเอาศพไปแล้ว
ตีชิวตีชิว
พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
สวยสวยบนนี้บนนี้บนนี้บน
พี่จะแบบว่าพี่ไม่เชื่อ เอ้ยเอารถคันดำไม่หน่อยเดี๋ยวพี่เตี๋ยวบีเอ็มคันดำไม่หน่อยเนี่ยมันทุบเนี่ย
อยากกันเถอะ
ยิงไงนี่อยู่ยิงเพื่อนอยู่เนิร์ด นั่นมันมีต้อง
ถามว่าเชื่อไหม
อีกเกิดละ
ถามว่าพี่เชื่อไหม
ชิวเลยชิวเลย
มันนอกจากบีเอ็มมันจะมีรถสี่ด้วยรถทั้งสี่ด้วย
หลังมาเติมเต็มหลังมาเติมเต็ม
ภาพมันมาหลังบ้าน
มันหอบเพื่อนเราไปแล้วมันหอบเพื่อนเราไปแล้ว มันหอบไปแล้วเพื่อนเราหอบไปแล้ว
มาตำรวจมา วัว
ไม่ตำรวจมาดูเฉยไม่มีอะไร
ไม่เพื่อนอุ้มอยู่พี่เมื่อกี้เนี่ยเพื่อนอุ้มอยู่
ตรงมึงตบด้วยมึงตบด้วย
ทำไมวะ มันวิ่งหนีแล้วมันวิ่งหนีเอาชีวิตมึงกบด้านขวา
มา
ส่งวางไว้ดิส่งวางไว้ดิไอ้กูหอยกูหอยไม่ออกไม่ออก
ผมยืน
ไวเกิน
มันไปบ้านนะมันไปบ้านนะ
ไปบ้าน
พัดพัดพัดมาชุบ
ใจเย็นดิ
วิ่งเอาชีวิตแล้วอยู่ริมเลย
โอ้
กินมันกิน
ไป
บอกมาเจ๊หน่อยเขาบอก
ไปอีกสองอีกสองอีกสอง
เอาอีกเอาอีกเอาอีกลงลงลง
พอแล้ว
เชื่อซ้ำหรือซ้
ให้คนอื่นตามบ้างดิ
ถามเฮียอะไร
กดเด้อ
ถามเฮียอะไรถามเฮียอะไร
เออผมเจอแต่เกตเก่าอ่ะหอดิหอดิ
ขอ
ไอ้เหี้ยมันมาแล้ว
ไม่แล้วไม่แล้วมาโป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 
แล้ว
โอ้
ตัวร้ายมาแล้วตัวร้าย
โปมาเหรอเว้ยโปมาเว้ย
นี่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 
โปมาโปมาชิคูรูโปมาชิคูรูโปมาโปมาชิคูรู
ไม่ฆ่ากูไม่ได้หรอก
ไอ้เชี่ยโปมึงอยู่ไหนวะไอ้โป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  ฆ่ากูไม่ได้ดิโง่
เดี๋ยวไปรับนะรอแป๊บนึง รู้แล้วพวกมึงตายเดี๋ยวกูไปรับ
แค่นั่งบาบัสอ่ะ
เอ้ยมึงไปรับอันนี้ก่อน ชุบเพื่อนอยู่นะตรงโปรอ่ะ
ลง ไอโปที่ลุงคุยด้วยอ่ะมันชอบมาเม้นไอ้นี่ผม
ใช่เหรอ
ใช่ เอาลุงพี่จุงแหละครับลุง
ขอกำลังเสริม
เรียกเพื่อนโดนโปรฆ่าหมดเลย
เอาพี่จุงพี่ ลุงปลดล็อกรถถีให้หน่อยได้ไหมครับงั้น
มันไอโปมันหั่นคอกูเมื่อกี้
โดนฮาคิอะพี่เดี๋ยว
ไม่ใช่รถกู
ตกปลาเซิร์ฟตรงมือมีในตัว
ลมนี้เอาส่งไปลมนี้
ตีอยู่ไหนกลับมาดิเอาเลย
ตรงผมเนี่ย
ฮัลโหลครับใครมีรถสีบ้างครับ เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะครับพี่บ๊อบเฮ้ยพี่บ๊อบนี่แหละมาพี่บ๊อบนี่แหละตัวแบกขึ้นเลย
ได้
ขึ้นเลยครับลุง
ได้
เอ้ยไปบาบัสกับลุงไหม เออพี่บ๊อบขับบาบัสไหมแรงนะ เฮ้ยแต่คันนี้ก็แรงเมื่อวานผมขับบาบัสคันนี้ตามทัน
เฮ้ยห่อเลยเอ้ยห่อเลยห่อเลย
ไปไหนวะน้อง
เซ็ตจุกใจไอ้ที่
อ๋อดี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 โอ้มา
ตำรวจมายังตำรวจไปตรงนั้นเนี่ย
ไม่เลยเคสเก่าอ่ะยังไม่เออเหรอ
มัน2 นาทีลุง1 นาที
ไอ้ดีรถหาย
เขียนใหม่
ผมไม่มีห่อว่ะใครมีห่อไหม
ตำรวจ
ใครมีห่อใครมีเปย์ไหมพี่ตรงนี้
มีห่อไหมพี่
เปมาก่อนดิมึงก็เปมาก่อนดิไม่มีห่อฮาคิกูเปิดได้ยังวะกูเปิดแล้วกูเปิดไม่ได้15 นาที
หล่นเองมันหล่นเอง
อ๋อเลยอ๋อเลยมีใครมีเฟรมเนี่ย
พี่เซิร์ฟผมมีเปพี่เซิร์ฟ
เจอพี่บ๊อบดีจีอะไรเขา
ห่อพี่ถุงห่ออยู่ที่ดับแล้วไอ้เปย์
ทิ้งกูได้ยังไงเนี่ยกูมากับมึงไม่ใช่หรอวะ
กูไปสับรถมาเพื่อนแล้วก็มาพร้อมสี่คน
มันมีเคสเก่าอีกไหมไม่มีแล้วหรอเคสเก่า
นี่นะหอยเนียวหอยเนียว
1 นาที1 นาที
ครบหรอ
เกียร์ท้ายแล้วป่ะของผมเนี่ย
กูกะจะเอาสับรถแล้วมารับมึงอะ มาพร้อมสี่คนได้เลย
แล้วทิ้งไปเลยถูกไหม
39แล้ว
ไม่อุ้มไปก่อนก็ได้อุ้มคาตีนไหม
อะไรของไอนิวครบแล้วหรอ
ใช่ก็มัน40ตอนนั้นมัน39ตอนเนี้ยกด
อ๋อหรอ
40 วิ
ตีตำรวจให้เดี๋ยวไปยืนตำรวจกลางเมือง
ได้เร็วมึงเหลือกี่วิ
40พี่40
เก็บ
40เหรอ
ก็ห่อไปก่อน
40 วิเนี่ย
อ๋อเหรอเออดีดีดีเก่งมากนิวเก่งมาก
ครับพี่ครับ
เราไปลากตีตำรวจดีกว่า
พี่เซิร์ฟเอาข้าวพี่
เปล่ามันอาจจะเหลือ38ก็ได้
ข้าวมาดิเอามาดิเอาข้าวมาดิ
อันนี้
39ดูสกอร์ละ
ไว้ก่อนไว้เมื่อกี้นิดนึง
เขามี F4 ดูนะพี่ตี
เดี๋ยวตำรวจมา
ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรหรอกเนื้อมึงเรื่องที่แล้ว
พี่ตีไม่เข้ามือเลยเหรอครับพี่
ขำเฮียอะไรเต๋ยตัวโยนเลย
โอ้
อุ้มอยู่นะครับทำไมครับ
โอ้โยนเลยมึงเอาไป2เคสนะวันเนี้ยโดนทั้งวัน
โอมา ชิคูรู
แล้วครบแล้ว
แต่วันนี้เมื่อวานก็โดนให้ขึ้นรถไม่ขึ้น
แต่เกมพี่ชวนแต่ดีจริงนะบทวิจารณ์7เองอ่ะ
อ้าวครบแล้ว
เดี๋ยวอุ้มไปอย่างนั้นละกูสบาย
ไม่เล่นแล้วนะร้านเกมแบบเหี้ยเซิร์กอ่ะกูขอลา เหี้ยไปไกลต้องตีเลยปะ
อ้าวโอ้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 
ช่วยเลยช่วยเลยใช่เว้ย
ดังหลอกยังหยอกเย็น
ไอ้นมมีไหนนม
ดูก็เริ่มชุบเลย เดือนอะไรก็ เล่นลอรี่แรก2 วัน บอกอัปเดตทั้งเดือนไอ้เหี้ย
กลัวไปด้วยเลยน้องไปไหนอ่ะอยู่ไหน
นี่อะไรต่อเนี่ย ตามอัธยาศัยเหรอ
พักผ่อนพักผ่อน
เอ้ยดีเยี่ยม
ในเซิร์กเราเหนื่อยมาทั้งเดือนแล้วเซิร์ก
จริงเราเหนื่อยมาทั้งเดือนแล้วเว้ย
จะนอนต่อละ
ไปเลยอ่ะเนอะไปนอนเลยอ่ะ
ไอ้ที่เดย์มีเวลา
ไอเดย์เหี้ยอะไรมึงตีไอเนิร์ดหรือเปล่าอ๋อเนิร์ดยังอยู่
ไอเดย์พี่มันเดินตีผมมันไม่บอกมีเวลาคุย
เขาบอกว่าพอดีมีคนปล้น skin ผมอะครับเขาใครไปปล้น skin วะ
ไอ้ถ้ามันปล้นได้มันก็ปล้นได้ดินายกเขาบอกยังว่าผิดอ่ะ
ตอนนั้นผมเคยปล้น skin มานะ ตอนผมเป็นโจรอะแล้ว ไม่ต้องคืนด้วย
มันก็คือของป่ะมันก็คือของ
ไม่แต่ไอ้ skin นั้นเนี่ยมันคือเปิดใช้ในตัวเราแล้วไงมันดึงได้
ยอดไปขโมย skin เขาอ่ะเอามาคืน
ไอ้พี่ว่ามันปล้นไม่ได้หรอ skin อ่ะ
พี่จุงบอก
แต่ดึงได้ก็ปล้นได้ดีเนาะ
มันดึงได้มันปล้นได้เปล่า
ปล้นมาก่อนปล้นมาก่อนแล้วถ้านายกบอกให้คืนค่อยคืนไง
นายกต้องเป็นคนบอก ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนบอกดิมันต้องไปบอกนายกดิ ได้ก็ได้
เดี๋ยวไปดูมันก็คือของแรกจากโต๊ะป่ะวะ
จริงนะ
มันจะเอามาโชว์ทำไมมัน
AFK ใช้เหรียญ AFK คอยอ่ะไม่ใช่ของกาชานะ
คนใดก็ร้อง
ใช่หรอกมันมีของ
ถ้ามึงกดใช้ใครจะมาปล้นมึงได้อ่ะกดใช้มันหายไปเลย
ปังมันคือ skin ผม skin อ่ะ
skin มันดึงได้พี่มันดึงได้หมดเลยไอ้ F4
หมดกาชาแล้วหมดกาชาแล้วปล้นได้
ปล้นได้ดิน้อง
กาชาแล้ว
เต๋ออยู่ไหนเต๋อ
ได้บนได้แต่สุดท้ายคืนเหมือนเดิม
อยู่ไหนนะ
ไม่บอกเลยมึงให้นายกมาพูด